สวัสดีครับ ผม JCPL นะครับ วันนี้ผมใส่ชุดไทยใหญ่มา ก็จะมาพูดเรื่องชุดไทยใหญ่ซะหน่อยนะครับ สดชื่น เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่อยากจะดื่ม ก็คือมีหลายคนถามเข้ามาว่า ผมเป็นคนไทยใหญ่นะครับ ผมไม่มีงบที่จะซื้อชุดไทยใหญ่ มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องมีชุดไทยใหญ่ เขาถามผมมาอย่างนี้ ถ้าในความคิดเห็นผม ถ้าให้ผมตอบ ผมว่ามันก็จำเป็นอยู่ที่จะมีชุดไทยใหญ่ไว้ทุกคนนะครับ ก็คือการที่เราใส่ชุดไทยใหญ่เนี่ย มันก็เป็นเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยใหญ่นะครับ ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตองจีเนี่ย ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเขตปกครองของปะโอ ตามหลักรัฐธรรมนูญของสหภาพเมียนมาปี 2008 เนี่ย เขาก็ถ้าไปเที่ยวนะ เขาก็จะใส่ชุดปะโอของเขาอย่างสวยงาม คือจัดเต็มอ่ะ ใส่ทั้งท่อนล่างแล้วก็ท่อนบนอ่ะ จัดเต็มอ่ะ แล้วก็ถ้าไปพี่น้องลีซอ พี่น้องลาหูอะไรเนี่ย ที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ก็จะเห็นว่าเขาใส่ชุดประจำชาติของเขาแบบจัดเต็มเลยอ่ะเนาะ อันนี้คือชนชาติอื่นนะ ถ้าเรามาดูในชนชาติไตเรา ว่าเราจำเป็นที่จะต้องใส่ชุดไทยใหญ่ ต้องมีชุดไทยใหญ่ทุกคนไหม ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ว่ามันก็จำเป็นที่จะมีนะครับ แต่ว่าชุดไทยใหญ่นั้น บางคนบอกว่ามันแพงเกินไป ไม่มีเงินที่จะซื้อ การแต่งชุดไทยใหญ่นั้นเราขอบอกไว้ก่อนว่าการแต่งชุดไทยใหญ่นั้นมันมีหลายสไตล์มาก ก็คือคุณจะใส่เฉพาะกางเกงไทยใหญ่ แล้วก็ข้างบนจะใส่เสื้อธรรมดา เสื้อยืดธรรมดา ยี่ห้ออะไรก็ช่าง จะมีตัวหนังสืออะไรก็ช่าง มันก็เป็นการแต่งตัวแบบเขาเรียกว่าใส่ชุดไตใหญ่ ใส่โคไตแล้วชนิดหนึ่งนะครับ หรือคืออันนี้จะเป็นชนิดที่ไม่ค่อยจะแต่งเต็มมาก อย่างที่ผมเนี่ย นี่ผมก็จัดเต็ม ซึ่งชุดไตนั้นมันมีหลายเกรด เกรดแรกจะ เกรดเริ่มต้นจากราคาประมาณสัก 790 ของผู้ชายก็จะได้ทั้งชุดเลยนะครับ 790 ก็คือคุณซื้อไว้สักชุดหนึ่งเนี่ย คุณใส่ได้ประมาณสัก 4-5 ปี อย่างผมนี่ก็ประมาณชุดละ 1,500 อันนี้เป็นเกรดที่ดีที่สุด มันใส่แล้วมันไม่ค่อยร้อน แล้วก็การเย็บจะประณีตมากนะครับ ก็คือถ้าผมแนะนำเนี่ย ผมว่าการที่เราพูดภาษาไทยใหญ่เนี่ย มันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร มันบ่งบอกว่าเรามีภาษา มีคำพูดเป็นของตัวเอง เวลาที่เราใส่ชุดไทยใหญ่ มันก็เป็นการที่บ่งบอกชนชาติอื่นว่าเรามีวัฒนธรรม เรามีแบบ เรามีชุดประจำชาติเป็นของตัวเอง ก็คือถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย คุณไม่ต้องใส่ก็ได้ คุณไม่ต้องใส่จัดเต็มก็ได้ คุณแค่ใส่ชุดธรรมดาไปทำงานก็ได้ แต่ถ้าเป็นวันที่เขาทำบุญเข้าพรรษาออกพรรษา แล้วคุณไป คุณไปร่วมทำบุญกับคนไทยใหญ่เนี่ย มันก็ควรที่จะใส่ เพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ย คุณไปวัดป่าเป้าเนี่ย คุณจะแปลกตาไป คุณจะดูแปลกตาไปเลยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาจะสวมใส่ชุดไทยใหญ่กันนะครับ ก็จะเห็นว่างานเข้าพรรษาออกพรรษาวันปีใหม่ไตอะไรเนี่ย เขาจะใส่ชุดไทยใหญ่ บางคนนี่จัดเต็มแบบใส่หมวกพกดาบด้วย ก็คือมีดาบแบบอย่างแต่งตัวอย่างสมัยก่อนนะครับ ถ้าในความคิดผมอะ ชุดไทยใหญ่ควรจะมีไว้ทุกๆคน แต่ไม่ควรที่จะใส่ออกไปเล่น ให้มองว่าชุดไทยใหญ่นั้นเป็นชุดที่มีเป็นแฟชั่น เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นชุดที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็คือใส่ไว้ประมาณสักงานบุญ หรือว่างานเข้าพรรษาออกพรรษาปีละประมาณสักสองครั้ง หรือว่าไปพบปะผู้คนเวลามีงานอะไรนะ เราควรที่จะใส่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็เขาก็จะใส่กัน แล้วก็ได้ยินว่างานบางที่ในเมืองไทยนะครับ งานบางที่ถ้าไม่มี ถ้าเกี่ยวกับวัฒนธรรม เป็นงานบุญที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมคนไตเนี่ย ถ้าไม่มีชุดไทยใหญ่เขาจะไม่ให้เข้านะครับ ก็คืออันนี้ผมแค่ได้ยินมานะครับ จริงไม่จริงไม่รู้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ล้วนแล้วแต่ความคิดเห็นของท่านเอาไปพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเราควรที่จะใส่ชุดไทยใหญ่ไหม เวลาไปเข้างาน เวลาไปเข้างานคนไตเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นงานคนไทยคุณไม่ต้องไปใส่ คุณไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แล้วความคิดเห็นส่วนตัวของท่านมียังไงก็รบกวนคอมเมนต์เข้ามากันนะครับ ว่าชุดไทยใหญ่เราควรที่จะมีไว้ทุกคนไหมนะครับ อันนี้คือคลิปนี้ก็จะมาบอกแค่นี้ ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย